พลังฮิวนะคะ สิ่งที่คุณกำลังฮิวเรื่องใหญ่ที่สุดตอนนี้คืออะไร คุณกำลังฮิวเรื่องอะไรตอนนี้ หรือสิ่งที่คุณควรฮิวที่สุดตอนนี้คืออะไร เยียวยานะคะ มาดูคนที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะ พลังแห่งการเยียวยาได้ดึงดูดคุณได้มาเจอคลิปนี้อ่ะใบแรกขึ้นมาโซเชียลนะหมอบอกว่าโซเชียลนะคะเขาเรียกว่า social toxic อะ <laughs> โลกของ entertain โลกแห่งอะไรนะ เสพสื่อเสพข่าว โลกแห่งนี่แหละโซเชียลโอเค แต่ถ้าคุณจะพลิกมันนะคะ ให้เป็นแบบสิ่งที่ดี คุณควรที่จะใช้นันทนาการจากเรื่องนี้เป็นการเรียนรู้ เป็นการบำบัด อย่างเช่นบำบัดเรื่องอะไร สมมติว่าเป็นสิ่งบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องบำบัดด้วยแบบดนตรี healing ที่มันมีประโยชน์ โทนเสียงอะไรอย่างเงี้ย เออคลื่นเสียง โทนเสียง หรือว่านันทนาการที่มันมีประโยชน์จะดีสำหรับคุณ ทำไมคุณถึงได้เจอคลิปนี้คะความร่วมมือ อันนี้เป็น The World ขึ้นมา คุณกำลังจะเข้าสู่การเริ่มต้นบางอย่างนะคะ แล้วได้รับการ support ด้วย แต่ที่แน่ๆหลายท่านจะได้เดินทางนะคุณ ที่แน่ๆหลายท่านจะได้เดินทาง อันนี้จะเกี่ยวข้องกับเหลือกินเหลือใช้สาธุ ทรัพย์สมบัติเก็บรักษาบางคนนะคะ คุณกำลังจะได้รับการฮิวในเรื่องของเงินค่ะ สิ่งที่มันเป็นปัญหาหรืออะไรมานะคะ อย่างเช่น อันนี้คือการเก็บรักษาสมบัติเหลือกินเหลือใช้ บางคนจะไปเกี่ยวข้องกับอสังหาหรือทรัพย์สินหรือสมบัติอะไรต่างๆนานานะ ในช่วงก่อนสิ้นปีหรือดีไม่ดีช่วงต้นปีอะช่วงปีใหม่อะมันชัดเจนมากๆเลยนะคะ มาดูพลังงานที่คุณกำลังหิวในตอนนี้นะคะ มันจะเกี่ยวกับด้านใดในชีวิตคุณ มันจะเกี่ยวข้องกับพลังงานของคุณโดยตรงเลย ตอนนี้พลังชีวิตของคุณต้องการการฟื้นฟู ต้องการการ recharge การชาร์จพลังงานนะคะ จากธรรมชาตินะคะทำยังไง อันดับแรกคือนอน แล้วก็ธรรมชาติ ธรรมชาติมันจะมีลม น้ำ ดิน เนาะ แล้วก็อากาศ ต้นไม้ ไปสถานที่ที่ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย การเดินทางค่ะของคุณ การเดินทางคือการเยียวยา keyword ของไพ่ใบนี้ ถ้าคุณได้เดินทางมันเป็นการ healing ด้วยนะคะ ไปในตัวเลย การเดินทางคือการเยียวยา เปลี่ยนที่เปลี่ยนโชคประมาณนั้นนะคะ ลองดูเนาะ รู้ไว้ไม่รู้ไว้ใช่ว่าเนาะ อันนี้ไม่ใช่ โอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่นะคะ หลายคนกำลังจะไขว่คว้าโอกาสที่กำลังจะเข้ามาถึง หรือคุณกำลังจะเริ่มต้นบางอย่างนะคะ ในช่วง timing นี้ พลังงานของการแบบ ถูก calling นะคะ มีบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง นะคะ คุณกำลังจะรื้อระบบใหม่ ในเรื่องของสายพลังงาน คุณกำลังจะรื้อระบบใหม่ คืออะไรเอ่ย The Empress ค่ะ คุณกำลังเขย่า <laughs> มิตินะคะ ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ The Empress คือความอุดมสมบูรณ์ในทุกมิติ นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับจินตนาการนะคะ แล้วก็การดึงดูดในเรื่องของความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ย หลายคนมีบุญสัมพันธ์กับพระแม่ธรณี พระแม่ธรณีเหรอ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอาการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ หรือถอดรองเท้าเดินเดินบนพื้นดินพื้นหญ้าเป็นการฮิวอีกอย่างหนึ่งนะคะ เติมพลังงาน อันนี้ศักยภาพ ศักยภาพใหม่ คุณจะค้นพบศักยภาพใหม่นะคะ ภายใต้อิทธิพลของการ healing นี้ การเดินทางคือการเยียวยา เนาะ The Sun คุณกำลังจะฟื้นฟู energy ของคุณอีกครั้งหนึ่ง จากที่ไม่มีพลังชีวิตเลย นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ เพราะ The Sun มันเป็นพลังชีวิต มันเป็นการเกิดนะคะ มันเป็นแบบระบบสุริยะ มันเป็น พลังออร่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นพลังงานที่แบบมีความสำคัญมากๆเลย คุณกำลังจะฟื้นฟูชีวิตของคุณนะคะ อีกระลอกหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครั้งใหญ่เลยแหละ เพราะว่า ทุกอย่างที่ผ่านมามันถูกกดทับ ด้วยความรับผิดชอบด้วยการเสียสละ ด้วยหน้าที่ด้วยอะไรต่างๆนานานะคะ คุณสูญพลังไปกันกับเป็นมนุษย์แบกอะแบกคนอื่น แบกรับเรื่องราวของคนอื่นนะคะ จนไม่สามารถที่จะแบบจัดการกับพลังงานของตัวเองได้ ใช่ แล้วคุณก็ยังไม่สามารถที่จะวางสิ่งนั้นได้ค่ะ คุณยังไม่สามารถที่จะวางสิ่งนั้นได้ หกเหรียญหกเหรียญคือการที่กลับมาแก้ไขหรือทำให้มันดีขึ้นทำให้มันสมดุลแต่ได้รับความช่วยเหลือนั่นเอง คุณกำลังได้รับการช่วยเหลือให้จัดสรรพลังงานนะคะ แล้วก็ให้แบบฟื้นฟูพลังงานชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณควรทำ how to ตอนนี้คืออะไรคะ ขอ how to หน่อยนะ มองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่ดี move on ค่ะ ก้าวไปข้างหน้า The Chariot นะคะ คือความมั่นใจ คือความสมดุลของชีวิต อดทนนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Divine Support อดทนภายใต้อิทธิพลนี้ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น คุณจะเป็นอิสระจากสิ่งที่คุณแบกอยู่ แน่นอน แต่ทุกอย่างมีเวลาของมัน มี timing ของมันนะ โอเค มาดูซิว่า ส่งท้ายด้วยอะไร ส่งท้ายด้วยอะไร ปรับปรุงแก้ไขค่ะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยน mindset เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนระบบการทำงานของตัวเอง คุณรู้ว่าคุณย่ำอยู่กับที่เพราะอะไรอ่ะ ดังนั้นคุณรู้สาเหตุนะคะ ดังนั้นคุณจะแก้ถูกจุดเอง โอเคไหมคะ ว้าว พระอินทร์คือผู้ปกครองสวรรค์เทพแห่งฤดูกาลเทพแห่งผู้ประทานนะคะ ความมั่งคั่งด้วย อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณจริงๆด้วย ชั้นสูงเลยนะคะ หลายคนถ้าช่วงนี้คุณได้มีโอกาส หมอวนนึกถึงภาพอันหนึ่งขึ้นมา ถ้าคุณได้มีโอกาสนะ คุณจะได้ผ่านสถานที่สถานที่หนึ่ง แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะอยู่แถวแถวข้างทาง แถวป้ายรถเมล์รถไฟฟ้าหรืออะไรก็ตาม จะมีสถานที่ที่หนึ่ง ไม่รู้อ่ะ อาจจะมีหลายที่อ่ะ อาจจะมีหลายที่คุณจะเห็นนะคะ คุณจะเห็นภายในไม่เกิน1เดือนอ่ะ ไม่เกิน30วันอ่ะ พระอินทร์นะคะ ที่ที่เขาไหว้สักการะบูชาพระอินทร์ หรือบางคนเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ หลายคนเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ที่ไหว้สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทวาลัยหรืออะไรต่างๆนานา พลังจริงๆด้วย พระแม่ทุรคา ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องฟื้นฟูพลังของคุณจริงๆด้วยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมามันเสื่อมโทรม มันแบบ มันทรุด มันถอยหลังมากๆเลย มันทรุด มันถอยหลัง พลังงานเบื้องบนอยากบอกอะไรคุณคะ อันนี้ทศกัณฐ์ ระวังคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม ระวังคนที่คิดไม่ดี คิดไม่ซื่อนะคะ เลี่ยงได้เลี่ยง เพราะเขาจะทำให้ทุกอย่างมันแบบแย่กว่าเดิมนะคะ เขาเรียกอะไรนะ เลือกคบคนน่ะ เลือกคบคน คัดสรรเอานะคะ รู้ว่าอะไรดีไม่ดี คัดสรรเอา ความรับผิดชอบ ให้ความช่วยเหลือ คุณอาจจะได้ให้ความช่วยเหลือใคร คนคนนั้นอาจจะอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของคุณ อาจจะเป็นคนในครอบครัวบุตรบริวารก็ได้ภายใน 30 วันนี้นะคะ โอเค ก็ไม่มีอะไรจะบอกต่อแล้ว รู้สึกแต่ว่าพลังงานกำลังจะได้รับการฟื้นฟูนะคะ พลังงานกำลังจะได้รับการฟื้นฟู จากที่มันถูกกดทับ ถูกเป็นมนุษย์แบกมานานเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ